สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันรัฐโรจน์จิตพนาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวค่ะ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาชมรมผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษได้กลายเป็นพื้นที่เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นของกลุ่มเยาวชนในตำบลและพื้นที่ใกล้เคียงที่สนใจในเรื่องของการฟ้อนรำ การทอผ้า การทำขนมไปจนถึงการเล่นดนตรีพื้นบ้าน ติดตามเรื่องนี้จากกลุ่มเยาวชนศรีสะเกษติดยิ้มค่ะ
กิจกรรมบึงบูรพ์พลเมืองสามดี ศรีสะเกษติดยิ้ม เกิดขึ้นจากการที่กลุ่มเยาวชนคนฮักบึงบูรพ์ได้ลงเรียนรู้ภูมิปัญญา และอยากจะนำมาถ่ายทอดให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้รู้จัก
วันนี้ก็เราพวกเราก็ทำกิจกรรมอนุรักษ์ ภูมิปัญญาพื้นบ้าน คือ หมอลำแล้วก็ฟ้อนแม่บทอีสาน ให้เป็นอมอบวัฒนธรรมให้แก่เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้รู้ว่า วัฒนธรรมเนี่ยที่มันจะสูญหายเนี่ยคือเราเอามาอนุรักษ์ มาสืบสาน อนุรักษ์สืบสานไว้เพื่อไม่ให้มันสูญหายเพื่อไม่ให้ไม่ให้มัน ล่มหายตายจากจากอำเภอของเรา
กิจกรรมครั้งนี้ยังได้กำลังเสริมจากเครือข่ายอื่นๆมาช่วยจัด ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีแก่กันระหว่างเครือข่าย
ก็ได้ความร่วมมือจาก กลุ่มของทรงเลงกลุ่มของราศีบ้าง ก็มีความ ปลาบปลื้มยินดีใจมากครับ
ก็มาช่วย กลุ่มฮักบึงบูรนะครับในการเตรียมสถานที่ ทำหวดแล้วก็ สอนน้องๆในการทำกิจกรรมการช่วยเหลือแล้วก็ร่วมมือกันระหว่างเครือข่ายนะครับก็เป็นเรื่องของกลุ่มเครือข่ายที่ที่ทำงานศรีสะเกษติดยิ้มซึ่งเป็นเครือข่ายหลายเครือข่ายด้วยกันในการร่วมมือที่จะมาช่วยกันในการขับเคลื่อนกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับเด็กในพื้นที่ซึ่งมีกลุ่มเด็กและเยาวชนหลายกลุ่มแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มโรงเรียนแต่ละโรงเรียน
อ๋อวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนเขาจัดขึ้นนะคะ มันก็มีกิจกรรมหลายอย่างที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันค่ะ คือมันส่งเสริมทาง แบบ เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมในชุมชนอย่างเงี้ยหนูว่ามันโอเคค่ะพี่ รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ค่ะพี่แบบ เด็กสมมติว่าเด็กเด็กไทยส่วนใหญ่อย่างงี้มันก็ไม่ค่อยได้อยู่กับวัฒนธรรมอะไรอย่างงี้เท่าไหร่หนูว่ามันเป็นการส่งเสริมอะค่ะ
วันนี้เราก็มาทำกิจกรรมเกี่ยวกับ ศิลปะ ดนตรีแล้วก็ การฟ้อนรำ การร้องเพลงค่ะ ความรู้สึกของงานในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่า เราภูมิใจ ที่ได้ทำงานและทำให้คนอื่นมีความสุขทำให้คนอื่นยิ้มได้ทำให้คนอื่นมีความสุขค่ะ
ภายในงานมีกิจกรรมให้ผู้เข้าร่วมได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย ทั้งงานฝีมือ วัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งเป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และยังให้ประสบการณ์การเป็นผู้จัดกิจกรรมแก่ทีมงานด้วย กลุ่มเยาวชนศรีสะเกษติดยิ้ม รายงาน
กิจกรรมศรีสะเกษติดยิ้มได้ช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเยาวชนและผู้สูงอายุในท้องถิ่นค่ะทำให้องค์ความรู้และวัฒนธรรมชุมชนยังคงถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น คุณผู้ชมก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวในชุมชนกับนักข่าวพลเมืองเข้ามาได้ค่ะ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ